ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดา ผู้สถิตอยู่ในกายใจ ผู้คุ้มครองดูแลวิญญาณแห่งข้าพเจ้า โปรดเมตตาเปิดทางแห่งปัญญา ให้ใจนี้สว่างไสวเหมือนแสงแห่งธรรม ขอให้ความดีที่เคยทำส่งผลให้ชีวิตราบรื่น หมดเวรหมดกรรมที่ยังผูกพัน ให้จิตใจตั้งมั่น อยู่ในศีลสมาธิปัญญา ขอให้เทวดาในตน หนุนส่งทางกาย วาจาใจ ให้คิดดี พูดดี ทำดี ไม่หลงในกิเลส ไม่แพ้ต่ออกุศลธรรม หากข้าพเจ้ามีกรรมอันใดที่ยังค้างคา ขอได้โปรดผ่อนเบาให้ด้วยแรงแห่งศรัทธา ให้พลังบุญนี้กลับมาปกปักคุ้มครอง นำพาชีวิตให้เจริญในทางธรรม จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ